Twin Flame Ascension คืออะไร เนื่องจากผู้คนจำนวนมากกำลังพบกับ twinflame ของพวกเขา และต้องผ่านความท้าทายที่มาพร้อมกับสิ่งนี้ การพบกับ twinflame ของคุณ และเข้าสู่กระบวนการ Ascension นั้น ยากมากสำหรับทุกคน หวังว่าเราจะช่วยให้คุณรู้จักกระบวนการ Ascension และอธิบายให้คุณฟังว่ามันคืออะไร และทำไมคุณต้องผ่านมัน เราจะให้คำแนะนำที่จำเป็นแก่คุณ เพื่อให้บรรลุ Twin Flame Ascension ให้เสร็จเร็วขึ้นและผ่านทุกด่านได้ง่ายขึ้น การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จะเริ่มขึ้นหลังจากขั้นตอนการแยกทางเท่านั้น จะบอกว่าไม่มีทฤษฎีใดผิด แต่อย่างไรก็ตาม จะบอกว่า Ascension เริ่มต้นอย่างแท้จริงเมื่อคุณแยกออกจาก twinflame ของคุณ และกระบวนการการบำบัดซึ่งถูกกระตุ้นโดยการพบกับ twinflame และแยกออกจากพวกเขา เนื่องจากการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์นั้นเกิดจากความทุกข์ทรมาน และความเจ็บปวดทางอารมณ์ จุดประสงค์ของกระบวนการนี้เพื่อช่วยให้คุณสอดคล้องกับตัวตนที่สูงขึ้น นำคุณไปสู่เส้นทางแห่งสวรรค์ที่ถูกต้องสำหรับคุณ และรวมคุณเข้ากับ twinflame ของคุณ ในกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์คุณได้ละวางสัมภาระใดๆที่คุณได้รับมาในชีวิตนี้หรือชาติที่แล้ว และโดยการทำเช่นนี้คุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ และสามารถรวมเป็นหนึ่งเดียวอย่างกลมกลืน และจากนั้นจึงใช้ชีวิตร่วมกับ twinflame ของคุณ ขั้นตอนหลักของ Twin Flame Ascension คือ หนึ่ง การยอมรับการพลัดพราก ขั้นตอนการแยกทางใน Twin Flame Journey เป็นขั้นตอนที่ยากและเจ็บปวดมาก พูดตามตรงมันอำมหิตและเจ็บราวกับมีใครกระชากหัวใจของคุณออก เนื่องจากการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์มีไว้เพื่อให้คุณสอดคล้องกับตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์ของคุณ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการรักษาและการพัฒนาทางจิตวิญญาณมากมาย การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์จึงเริ่มต้นด้วยการยอมรับการแยกจากกัน และเริ่มทำงานผ่านความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่คุณกำลังประสบอยู่ การยอมรับการแยกจากไม่ได้หมายความว่าความทุกข์จบลงแล้ว แต่หมายความว่าคุณยอมรับสถานการณ์และพร้อมที่จะเรียนรู้จากมันและเติบโตจากมัน สอง การรักษาความเจ็บปวด คือเมื่อคุณยอมรับความเจ็บปวดและเริ่มรักษามัน ขั้นตอนนี้อาจค่อนข้างยากและระยะเวลาที่ต้องใช้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน ในกระบวนการการบำบัดความเจ็บปวดนี้ บุคคลที่กำลังเข้าสู่สวรรค์ที่แท้จริง กลายเป็นผู้ที่ตนควรจะเป็นจากมุมมองของพระเจ้า และกลายเป็นเหมือนตัวตนที่สูงส่งมากขึ้น การรักษาความเจ็บปวดหมายถึงการปล่อยให้ความทุกข์เกิดขึ้นและให้ความสนใจกับทุกความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นผ่านขั้นตอนนี้ ดูว่าความเจ็บปวดนั้นมาจากไหน และสามารถสอนอะไรเกี่ยวกับตัวคุณได้บ้าง จากนั้นคุณปล่อยวางความคิดหรืออารมณ์นั้น และแทนที่ด้วยความคิดเชิงบวก ในตอนท้ายของการเดินทางนี้ คุณควรจะเป็นในแบบที่ดีที่สุดของคุณ สาม การพัฒนาอาการทางจิตวิญญาณของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ ไม่นานหลังจากเริ่มกระบวนการการบำบัดของคุณ ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มขึ้นพร้อมกัน คุณจะเริ่มประสบกับสัญญาณทางวิญญาณของการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อบุคคลอยู่ในกระบวนการของ Twin Flame Ascension พวกเขาจะได้รับประสบการณ์ทั้งทางจิตวิญญาณและทางกายภาพของ Ascension อาการของ Twin Flame Ascension ทางจิตวิญญาณที่พบได้บ่อยที่สุด คือความรู้สึกที่เพิ่มขึ้น สัญชาตญาณที่พัฒนามากขึ้น สภาวะของความสงบภายใน และความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรู้สึกที่คุณไหลผ่านชีวิตอารมณ์ที่เข้มข้นขึ้น สี่ พัฒนาอาการทางกายภาพของ Twin Flame Ascension หลังจากประสบกับอาการทางจิตวิญญาณ คุณจะพบกับอาการทางกายภาพทันที ขั้นตอนเหล่านี้จะเกี่ยวพันกันในช่วงเวลาหนึ่ง เนื่องจากอาการทางวิญญาณจะไม่หายไป เมื่ออาการทางร่างกายเริ่มต้น แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มก่อน อาการทางกายภาพบางอย่างได้แก่ ไข้หวัด ปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อและตึงเครียด หรือมีอาการอื่นๆ สิ่งเหล่านี้อาจฟังดูไม่น่าพอใจนัก แต่ไม่ต้องกังวล สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังผ่านการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณที่ทรงพลัง ห้า คุณเข้าใจว่าคุณเป็นใคร อาการที่สำคัญมากคือการเข้าใจว่าคุณเป็นใครในระดับที่ลึกกว่าที่เคยเป็นมา การผ่าน Twin Flame Ascension จะช่วยให้คุณรู้จักตัวเองดีขึ้นกว่าเดิม และเข้าใจว่าเหตุใดคุณจึงมายังโลก ภารกิจของคุณคืออะไร ประสบการณ์ใดที่หล่อหลอมคุณมากที่สุด ในตอนท้ายของ Twin Flame Ascension คุณจะชัดเจนมากว่าคุณเป็นใครจากมุมมองทางจิตวิญญาณ ส่วนตัวและทางสังคมคุณจะไม่ลังเลอีกต่อไป ว่าคุณควรจะเลือกทางไหน หก ค้นหาเป้าหมายและเส้นทางชีวิต ทุกคนเกิดมาพร้อมกับภารกิจบางอย่างในชีวิต และเส้นทางแห่งสวรรค์ที่เหมาะสมกับพวกเขา การเดินทางตามเส้นทางนี้หมายถึงการเติมเต็มโชคชะตาของพวกเขา และกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาควรจะเป็น เพื่อเรียนรู้บทเรียนที่ถูกต้องสำหรับพวกเขา และพัฒนาไปในวงจรของการเกิดใหม่ เราพบกับ twinflame ของเราอีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของเรา เพราะพวกเขามีพลังที่จะกระตุ้นเราไปในทิศทางที่ถูกต้อง และผ่านกระบวนการ twinflame ทั้งหมด เราจะค้นพบจุดประสงค์ในชีวิตที่แท้จริง ในช่วงสุดท้ายของการสำเร็จของขั้นตอน Twin Flame Ascension คุณมักจะเข้าใจจุดประสงค์ชีวิต และเส้นทางชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของคุณ เจ็ด รวมตัวกับ twinflame ของคุณอีกครั้ง ส่วนใหญ่แล้ว twinflame จะรวมตัวกันอีกครั้ง ในช่วงชีวิตนี้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการ Twin Flame Ascension จึงเป็นการกลับมารวมตัวกันกับ twinflame ของคุณอีกครั้ง เพราะเมื่อคุณทั้งคู่กลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ คุณก็พร้อมที่จะอยู่ด้วยกัน สัญญาณและอาการของ Twin Flame Ascension คืออะไร เมื่อคุณผ่าน Twin Flame Ascension เป็นเรื่องปกติที่คุณจะมีอาการและอาการแสดงดังต่อไปนี้ หนึ่ง คุณมีความรู้สึกที่เพิ่มมากขึ้น ประสาทสัมผัสของคุณจะสูงขึ้นและคุณจะรับรู้ได้มากขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณจะสังเกตเห็นสิ่งต่างๆมากขึ้น และเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวคุณมากขึ้น สอง สัญชาตญาณที่แข็งแกร่ง อาการ Twin Flame Ascension ที่สำคัญคือสัญชาตญาณซึ่งจะแข็งแกร่งกว่าเดิม สัญชาตญาณเป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณที่สำคัญ การเดินทางทางจิตวิญญาณที่ทรงพลังและสำคัญมาก สัญชาตญาณจะลับคมเช่นกัน เพื่อนำทางคุณในเวลาที่คุณต้องการมากที่สุด สัญชาตญาณของคุณจะช่วยคุณตัดสินใจเลือกสิ่งที่คุณต้องทำ ในระหว่างการเดินทางทางจิตวิญญาณนี้ เพื่อให้สอดคล้องกับตัวตนที่สูงกว่าของคุณ และอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับคุณ สาม การพัฒนาความสามารถทางจิต เช่นการมีตาทิพย์ สัญชาตญาณที่แข็งแกร่งคือกระตือรือร้นยังเป็นความสามารถทางจิต เมื่อคุณผ่าน Twin Flame Ascension คุณจะได้รับของขวัญฝ่ายวิญญาณ เช่นความสามารถทางจิต ซึ่งจะช่วยให้คุณสื่อสารกับ twinflame ของคุณทางโทรจิตได้ ซึ่งจะช่วยให้คุณเลือกสิ่งที่ถูกต้องสำหรับจุดประสงค์ทางจิตวิญญาณ และจะช่วยคุณหาภารกิจศักดิ์สิทธิ์ของคุณ เป็นจิตอย่างหนึ่งเช่นผู้รักษา สี่ อาการคลื่นไส้เป็นหนึ่งในอาการทางกาย ขณะที่คุณกำลังผ่านกระบวนการทางจิตวิญญาณอันเข้มข้นนี้ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเปลวไฟคู่ ร่างกายของคุณจะเริ่มแสดงอาการที่ไม่เป็นที่พอใจในบางครั้ง สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากร่างกายของคุณกำลังพยายามปรับตัวให้เข้ากับกระบวนการและการบาดเจ็บ และปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพื่อการรักษา การคลื่นไส้บ่อยๆเป็นเพียงหนึ่งในอาการทางร่างกายเหล่านี้ซึ่งคุณจะพบได้เป็นครั้งคราว ห้า อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ อีกหนึ่งอาการทางกายภาพของเปลวไฟคู่ คือการได้รับไข้หวัด แม้ว่าคุณจะไม่ใช่คนประเภทที่ป่วยบ่อย แต่เมื่อคุณผ่าน Twin Flame Ascension คุณอาจจะเริ่มเป็นไข้หวัดได้ค่อนข้างบ่อย ไข้หวัดนี้ค่อนข้างรุนแรงและรู้สึกไม่สบายตัว และคุณจะสังเกตเห็นว่าคุณได้รับเมื่อคุณกำลังรักษาบางสิ่งที่ยาก ซึ่งเป็นผลข้างเคียงของความเครียดที่ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของคุณลดลง หก อาการปวดหัว สัญญาณ Twin Flame Ascension ทางกายภาพทั่วไปอีกอย่างหนึ่งคืออาการปวดศีรษะหรือไมเกรน อาการปวดหัวสามารถบ่งบอกว่าคุณกำลังตีความบางอย่างผิด ไม่เข้าใจบทเรียนชีวิตบางอย่าง คุณจำเป็นต้องทบทวนมุมมองของคุณ อาการปวดหัวเกิดจากความไม่สมดุลของจักระที่หก ซึ่งเป็นจักระที่ควบคุมความคิด ดังนั้นอาการปวดหัวมักจะหมายถึงปัญหาในการคิด เจ็ด ปวดกล้ามเนื้อและความตึงเครียด อาการทางกายภาพอีกประการหนึ่งของ Twin Flame Ascension ที่กล่าวคือการปวดกล้ามเนื้อและความตึงเครียดที่คุณพบเป็นครั้งคราว อาการปวดกล้ามเนื้อและความตึงเครียดอาจเกิดขึ้นได้ เนื่องจากความวิตกกังวลที่คุณรู้สึกเป็นบางครั้ง คุณอาจรู้สึกว่าต้องทำสมาธิ ผ่อนคลาย ไปนวด ดมกลิ่นลาเวนเดอร์ และดูแลตัวเองให้ดีขึ้นในช่วงเวลานี้ ขอแนะนำอย่างยิ่งให้คุณฟังร่างกายของคุณ แปด ตากระตุก ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของ Twin Flame Ascension คุณจะมีอาการตากระตุกบ่อยๆ การกระตุกของตาเกิดขึ้นเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในจักระที่สามของคุณ จักระนี้ได้รับผลกระทบอย่างลึกซึ้ง เนื่องจากกระบวนการการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ท้าทาย วิธีที่คุณคิดและตั้งใจที่จะให้คุณมีมุมมองทางจิตวิญญาณ และชีวิตที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เนื่องจากดวงตาถูกควบคุมโดยจักระตาที่สามของคุณ และพวกเขาเป็นสัญลักษณ์ของวิธีที่คุณมองสิ่งต่างๆ และได้รับผลกระทบทางจิตวิญญาณจากสิ่งนี้ พวกเขาจะต้องผ่านการเปลี่ยนแปลงมากมาย ดังนั้นคุณอาจจะมีอาการตาล้า ตากระตุก มีปัญหาในการมองเห็น เก้า ความไม่สมดุลของฮอร์โมน ผลข้างเคียงอีกอย่างหนึ่งที่มีต่อร่างกายของคุณคือความไม่สมดุลของฮอร์โมน ความไม่สมดุลของฮอร์โมนจะเกิดขึ้นเนื่องจากร่างกาย พลังงานทั้งหมดของคุณและจักระทั้งหมดของคุณจะได้รับผลกระทบจากกระบวนการทางจิตวิญญาณนี้ ซึ่งระบบฮอร์โมนของคุณก็ได้รับผลกระทบด้วย สิบ ความผิดปกติของการนอนหลับ ความผิดปกติของการนอนหลับเป็นอาการทั่วไป สาเหตุเหล่านี้เกิดจากความจริงที่ว่า Twin Flame Ascension กำลังท้าทายคุณ ทั้งทางจิตใจและจิตวิญญาณ หรืออาจเกิดจากความวิตกกังวลและการคิดมาก ความผิดปกติของการนอนอาจแตกต่างกันไป ตั้งแต่การนอนไม่หลับจนถึงการนอนมากเกินไป การนอนมากเกินไปหรือการฝันร้ายและอื่นๆ สิบเอ็ด ความอยากอาหารของคุณเปลี่ยนไป อาการทางกายภาพอีกประการหนึ่งคือความอยากอาหารของคุณเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน คุณอาจกินมากขึ้นหรือน้อยลงอย่างรวดเร็ว หรือคุณอาจหมดความสนใจในอาหารหรือสารบางอย่างเช่น เนื้อสัตว์หรือคาเฟอีน สิบสอง การเปลี่ยนแปลงของรสนิยมและการใช้ชีวิต อาการ Twin Flame Ascension อีกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน ในรสนิยมและไลฟ์สไตล์ทั่วไปของคุณ ความชอบความสนใจของคุณอาจเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เนื่องจากคุณอาจสนใจในการใช้ชีวิตที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นเรื่อยๆ คุณอาจเปลี่ยนการแต่งตัวของคุณ ประเภทของเพลงที่คุณฟัง ประเภทของผู้คนที่คุณต้องการรอบตัวคุณและอื่นๆ สิบสาม ในช่วง Twin Flame Ascension ของคุณ พลังงานกุณฑาลินีของคุณจะตื่นขึ้นเช่นกัน พลังงานของกุณฑาลินีเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เราทุกคนมีอยู่ภายในตัวเรา และโดยพื้นฐานแล้วเป็นส่วนหนึ่งของเราที่จุติลงมาในชีวิตต่างๆ และเก็บสะสมพลังงานมืดที่มีการสั่นสะเทือนต่ำ ในระหว่างการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณซึ่งถูกกระตุ้นโดย Twin Flame Ascension และพลังงานของกุณฑาลินีจะเพิ่มขึ้น การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของกุณฑาลินียังเป็นกระบวนการทางจิตวิญญาณ ที่จะนำปัญหากรรมจากชาติที่แล้วมาปรากฏให้คุณได้แก้ไข สิบสี่ ช่วงเวลาแห่งสภาวะซึมเศร้า ช่วงเวลาแห่งความหดหู่อาจเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางของ Twin Flame Ascension เนื่องจากบางครั้งคุณอาจหลงทางและมองไม่เห็นเส้นทางที่ถูกต้อง นั่นคือเวลาที่ภาวะซึมเศร้าปรากฏขึ้น และมันบ่งบอกว่าคุณควรกลับไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และค้นหาเส้นทางชีวิตที่เหมาะสมสำหรับคุณ สิบห้า การปะทุความวิตกกังวล ความวิตกกังวลอาจปรากฏขึ้นเมื่อคุณกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับการสูญเสียสิ่งที่รักที่สุดในชีวิตของคุณ และเกี่ยวกับปัญหาอื่นๆในชีวิตของคุณ หากคุณพบว่ากำลังเผชิญกับความวิตกกังวล พยายามมีศรัทธาว่าทุกอย่างดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้องและปัญหาทั้งหมดจะได้รับการแก้ไข สิบหก ช่วงเวลาแห่งความสงบภายใน ระหว่างการเดินทางของ Twin Flame Ascension จะมีช่วงเวลาที่ดีเช่นกัน จะมีบางครั้งที่คุณตระหนักว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นด้วยเหตุผลที่สูงกว่า และคุณยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ช่วงเวลาแห่งความสงบภายในเหล่านี้จะมาพร้อมกับความเข้าใจที่สูงขึ้น และเมื่อเวลาผ่านไป จะเกิดขึ้นบ่อยและเกิดขึ้นเรื่อยๆ สิบเจ็ด ประสบกับความรักที่ไม่มีเงื่อนไข อาการที่น่ายินดีอีกอย่างของ Twin Flame Ascension คือความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่คุณเริ่มจะรู้สึกในตอนแรกกับ Twin Flame ของคุณ และจากนั้นกับคนอื่นๆ นี่จะกลายเป็นทัศนคติทั่วไปของคุณที่มีต่อชีวิต คุณจะเริ่มมองชีวิตผ่านดวงตาแห่งความรัก สิบแปด ช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดอย่างรุนแรง อาการ Twin Flame Ascension ที่รุนแรงอีกประการหนึ่ง คือช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดทางอารมณ์อย่างรุนแรง ที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณคิดมากเกี่ยวกับการสูญเสีย Twin Flame ของคุณ และการสูญเสียอื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาเหล่านี้สามารถเอาชนะได้หากคุณมีศรัทธา หรือหากคุณขอความช่วยเหลือเมื่อต้องการ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ หรือแม้แต่การไปพบนักบำบัดที่คุณต้องการ เพราะการบำบัดจะช่วยคุณในเส้นทางแห่งการเยียวยา กระบวนการบำบัดสามารถช่วยให้คุณมองเห็นได้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรในการรักษา และสามารถให้การสนับสนุนที่ถูกต้องแก่คุณเพื่อให้สามารถรักษาได้ สิบเก้า ความต้องการการรักษาอย่างลึกซึ้ง ในช่วง Twin Flame Ascension ของคุณ คุณจะมุ่งเน้นไปที่การรักษาอย่างมาก ทั้งจิตใจและร่างกายของคุณต้องการการรักษา เพราะนั่นคือจุดประสงค์ของ Twin Flame Ascension คุณอยากรู้เกี่ยวกับวิธีการรักษา และเกี่ยวกับการค้นพบวิธีใหม่ๆในการรักษาและปรับปรุงตัวเอง ยี่สิบ คุณค้นพบเส้นทางชีวิตของคุณ อาการ Twin Flame Ascension ในเชิงบวกอีกประการหนึ่งคือการค้นพบเส้นทางชีวิตที่แท้จริงของคุณ เมื่อคุณผ่านขั้นตอนการขึ้นสู่สวรรค์ และค่อยๆเข้าใจว่าจริงๆแล้วคุณควรทำอะไรและคุณชอบทำอะไรในชีวิตจริงๆ Twin Flame Ascension คือการเดินทาง และเมื่อสิ้นสุดการเดินทาง คุณจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าคุณเป็นใครในฐานะจิตวิญญาณ ยี่สิบเอ็ด การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณอย่างเต็มที่ ในตอนท้ายของ Twin Flame Ascension คุณจะบรรลุการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณของคุณ ซึ่งหมายความว่าคุณได้ผ่านเส้นทางแห่งการเติบโตทางวิญญาณแล้ว คุณพร้อมที่จะใช้ชีวิตในฐานะสิ่งมีชีวิตทางวิญญาณที่ทรงพลัง เสร็จสิ้น Twin Flame Ascension คืออะไรต่อไป จุดสิ้นสุดของการเดินทาง Twin Flame Ascension ของคุณเรียกว่าการสิ้นสุดของ Twin Flame Ascension ในตอนท้ายของการเดินทาง คุณควรจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับ Twin Flame ของคุณ ซึ่งสอดคล้องกับตัวตนที่สูงขึ้นและจุดหมายที่สูงขึ้นของคุณ นอกจากนี้หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการ Twin Flame Ascension คุณควรตระหนักถึงเส้นทางจิตวิญญาณของคุณและมีความเข้าใจที่ดีขึ้นว่าคุณเป็นใคร หลังจากเสร็จสิ้น คุณก็พร้อมที่จะเริ่มใช้ชีวิตในฐานะจิตวิญญาณที่ตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ และเข้าใจทุกสิ่งจากมุมมองทางจิตวิญญาณ คุณจะพบกับความท้าทายทางวิญญาณอื่นๆเช่นกัน แต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้ง่ายขึ้น Twin Flame Ascension อยู่ได้นานแค่ไหน เช่นเดียวกับ Twin Flame Reunion ไม่มีทางบอกแน่ๆชัดว่า Twin Flame Ascension ของคุณจะคงอยู่ได้นานแค่ไหน การเดินทางนี้แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล และขึ้นอยู่กับจำนวนบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้ การเรียนรู้เร็วแค่ไหน คุณก็ต้องปลดปล่อยกรรมมากเพียงใดตลอดกระบวนการนี้ ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ คือพยายามรับรู้ทางวิญญาณมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และเข้าใจว่าเหตุใดทุกสิ่งจึงเกิดขึ้น และเรียนรู้บทเรียนด้วยความถ่อมตนและชดใช้กรรมของคุณด้วยใจที่เปิดกว้าง